กราบพ่อแม่ครูบาอาจารย์เราก็สวัสดีพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีสำหรับลูกศิษย์ของหลวงปู่ทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้มาแล้วเอ๋เรือนทอมาอัปเดตวัตถุมงคลนะคะใน EP ที่ 6 นะคะ EP นี้ก็จะมีพระมาเพิ่มนะคะ มีพระมาเพิ่มแล้วก็มีของเดิมนะคะที่ยังมีแบ่งอยู่นะคะ รายการของหลวงปู่รับประกันแท้ทุกรายการนะคะ วันนี้ก็จะมีวัตถุมงคลที่มาจากวัดโดยตรงนะคะ วัดโพธิ์ศรีสะอาดเป็นวัดที่หลวงปู่ เมตตานะคะ ท่านเมตตาทุกรายการนี้ก็มีเกจิที่ร่วมปลุกเสกก็ เกจิที่ดังๆในยุคนี้นะคะ ก็จะมี ครูสวดของหลวงปู่ศิลา ก็จะมีอาจารย์ต้อม หลวงพ่อสุริยันนะคะ พระอาจารย์สุริยันเนาะ อย่างที่พี่ๆได้ติดตามข่าวกันเนาะ ใครที่สนใจนะคะ ใครที่สนใจจะบูชาวัตถุมงคลนะคะ แอดไลน์นะคะ แอดไลน์นี่เลย หรือใครที่แอดไลน์ด้วยรูปภาพไม่เป็นนะคะ ก็แอดไลน์ด้วยเบอร์โทรนะคะ 0924360245 นะคะ ชื่อไลน์จะชื่อสุรัตน์นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่รายการที่เข้ามาใหม่เลยนะคะ อัปเดตรายการใหม่กันเลยเนาะ รายการแรกจะเป็นพระผงขุนแผนนะคะ ศิลาพรหมมหามงคล วัดโพธิ์ศรีสะอาดนะคะ ออกวัดโดยตรงนะคะ เป็นงานวัดสร้างนะคะ เป็นงานวัดสร้าง เป็นวัดที่หลวงปู่ศิลาเมตตานะคะ เมตตา อุปถัมภ์นะคะ เพราะว่าเป็นวัดที่หลวงปู่เคยจำวัดอยู่ที่นั่นมาก่อนนะคะ จนทุกวันนี้ก็ยังอุปถัมภ์อยู่เหมือนเดิมนะคะ ยังไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ รายการนี้เป็นพระขุนแผนลุ้นเนื้อนะคะลุ้นเนื้อ อันนี้รายการนี้เป็น เนื้อเขียวมรกตหน้ากากนะคะ หน้ากากทองแดงผิวไฟ สวยมาก องค์ไม่ใหญ่เกินไปนะคะ องค์กำลังเลี่ยมทองขึ้นคอสวยเลยพี่ นี่ หน้ากากทองแดงผิวไฟนะคะ แล้วก็เลขยังอยู่หลักต้นๆนะคะ 28 นะคะ 28 โค้ดสลประกันแท้ให้1,000,000%นะคะ ประกันแท้ให้1,000,000%เพราะว่าเอามาจากวัด <laughs> รายการนี้แบ่งที่ 240 บาทนะคะ เอมีทั้งหมด มี 4 ลุ้นนะคะ มี 4 ลุ้น ส่วนรายการนี้เอแกะให้พี่ๆชมแล้วเนาะ เอมีทั้งหมด ซีลเดิมแบบนี้นะคะ ซีลเดิมแบบนี้เอมีทั้งหมด 4 ลุ้นด้วยกันนะคะ พี่ๆท่านใดสนใจก็ทักหาเอได้เลยนะคะ หรือไม่ก็โทรมาที่เบอร์ 0924360245 เนาะ รายการต่อไป ยังอยู่ที่วัดโพธิ์ศรีสะอาดนะคะ รายการนี้เป็นพระปิดตาจินดามณีมนนะคะ พระปิดตาจินดามณีมน ออกปี 67 นะคะ ปีนี้เลยใกล้จะหมดปีแล้ว ข้างหลังนะคะข้างหลังก็มีรันเลขนะคะ <coughs> ต้องขออภัย <laughs> อากาศเปลี่ยนเป็นภูมิแพ้ มีรันเลขนะคะมีรันเลขเป็นงานกฐินนะคะเป็นงานกฐิน ที่ระลึกงานกฐินพระปิดตาจินดามณีมนนะคะใครที่กำลังมองหาพระปิดตาหลวงปู่ศิลานี่จะเก่งทางเกี่ยวกับพระปิดตาเนาะจะเด่นโดดเด่นทางพระเกี่ยวกับพระปิดตาเลยนะคะ รายการนี้แบ่งที่390 บาท 390 บาทนะคะ มีซีลเดิมอยู่2กล่องนะคะซีลเดิม2กล่อง แล้วก็รายการนี้แกะแล้วนะคะใครอยากได้แบบแกะหรือว่าแบบซีลแจ้งได้เลยนะคะ390 บาทเท่านั้น แล้วก็รายการต่อไป เป็นปิดตาพังพการนะคะเป็นปิดตาพังพการ มีองค์เดียว <laughs> พังพการได้มาองค์เดียวนะคะองค์เดียวเลย สวยมากปิดตาพังพการนะคะ มีเลข run number นะคะ ยังอยู่หลักร้อย370นะคะ370เป็นปิดตาพังพการนะคะรายการนี้320 บาทเท่านั้น320 บาทเท่านั้นหลวงปู่บอกไว้ว่าปี68เนี่ย จะแรงมากกว่านี้นะคะวัตถุมงคลของหลวงปู่ รายการนี้เป็น เหรียญรวยหยาดฟ้านะคะเป็นรอยมือรอยเท้าของหลวงปู่นะคะใครที่รอรุ่นอิติสุกโตนะคะอิติสุกโตข้างหลังเขาจะมี เป็นลายมือลายเท้าหลวงปู่แบบนี้นะคะ รอบนี้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะให้ลูกศิษย์ลูกหาจับต้องได้ในราคาที่ไม่สูงเกินไปนะคะจึงมีการจัดสร้างรุ่นนี้ขึ้นมานะคะ รายการนี้เป็นเนื้อทองแดงผิวรุ้งนะคะเนื้อทองแดงผิวรุ้ง500 บาท500 บาทนะคะ เขาจะเป็นแบบนี้ ข้างหน้าจะเป็นลายมือของหลวงปู่ นะคะ รอยมือรอยเท้าของหลวงปู่แล้วก็ด้านหลังนี้จะเป็นยันรวยหยาดฟ้านะคะเขาก็เลยตั้งชื่อรุ่นว่า รุ่นรวยหยาดฟ้า แล้วก็มีรันเลขเห็นไหมคะ มีรันเลข number ด้วยนะคะ มีรันเลข number ชัดเจน2303นะคะสำหรับเหรียญนี้500 บาท มีรุ่นเลขอยู่หนึ่ง เหรียญ แล้วก็มีทองฝาบาทด้วยนะคะมีทองฝาบาท ทองฝาบาท600 บาทนะคะกล่องเขาจะเป็นแบบนี้ยังไม่ได้แกะซีลเนาะ อันนี้มีซีลเดิมอยู่ ทองแดงเอมี1เหรียญแล้วก็ฝาบาทมี1เหรียญแบบยังไม่ได้แกะนะคะ ส่วนแบบที่แกะแล้วก็จะเป็นทองแดง แบบนี้นะคะ รายการต่อไป มาแล้ว ที่ระลึกงานพัดยศของหลวงปู่นะคะได้มาเพิ่มแล้วใครที่กำลังรออยู่นะคะเราสามารถแกะกล่องตรงนี้ออกแล้ว นำแผ่นทองแดงเนี่ย ไปติดตรงภาษีของเราได้นะคะ นี่เลยเอาไปติดหน้ารถได้นะคะแกะออกจากกล่องแบบนี้ นะคะมีรันเลขครบ จากวัดพระธาตุหมื่นหินนะคะรายการนี้จากวัดพระธาตุหมื่นหิน ราคาแบ่งเบานะคะแบ่งให้เบาๆเลยนะคะเป็นราคาจากวัดเลยนะคะ เมื่อวัดจัดราคาเบาให้นะคะเอเรือนทอก็แบ่งให้ในราคาเบาๆแผ่นละ200นะคะแผ่นละ200มี5แผ่นเท่านั้น นะคะแผ่นละ200มี5แผ่นเท่านั้นเป็นของขวัญของฝากนะคะญาติผู้ใหญ่ในช่วงเทศกาลปีใหม่เนาะ เป็นของขวัญของฝากทางด้านจิตใจนะคะ ใครที่กำลังคิดไม่ออกจะเอาอะไรเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับญาติผู้ใหญ่ดีนะหรือให้กับลูกน้องนะคะมิตรสหายนี่เลย วัตถุมงคลของหลวงปู่นะคะ200 บาทนะคะโดยปกติจะไม่ได้อยู่ที่ราคานี้นะคะทีนี้ทางวัดเมตตานะคะลดราคาให้เพื่อที่จะให้ลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยเข้าถึงนะคะก็เลยลดราคาให้ ก็ได้มาแบ่งให้แล้วนะคะ200 บาทเท่านั้น รายการต่อไปนะคะรายการต่อไปเป็น กำไลข้อมือนะคะกำไลข้อมือ กำไลปี่เซียะนะคะเป็นลูกปัดปี่เซียะตรงนี้เห็นไหมคะเขาจะเป็นปี่เซียะ รายการนี้แบ่งที่150 บาทนะคะ150 บาทเท่านั้น มีรูปของหลวงปู่ ชุดเขาจะไปแบบนี้นะคะจะได้รูปของหลวงปู่แล้วก็กำไลแบบนี้นะคะประกันแท้ให้เพราะว่าออกจากวัดพระธาตุหมื่นหินโดยตรงนะคะ150 บาทเท่านั้น รายการต่อไปกำไล Tiger Eye นะคะหรือกำไลตาเสือ นี่เลยมีอำนาจมีบารมีนะคะมีเมตตา ติดต่อเจรจาค้าขายนะคะนี่เลยกำไลหลวงปู่นะคะกำไล Tiger Eye หรือกำไลตาเสือแบ่งที่200 บาทเท่านั้นได้ไปพร้อมกับรูปของหลวงปู่แบบนี้นะคะ เหลือน้อยทุกทีแล้วนะคะใกล้จะหมดแล้ว รายการต่อไป ตอนนี้ว่าด้วยเรื่องของกำไลนะคะกำไล <laughs> กำไลล้วนๆเลย ใครที่รอพระบ้านอยู่นะคะ ใกล้แล้วนะคะ ใกล้ที่จะได้ไลฟ์แล้ว ถ้าเป็นพระบ้านเอจะไลฟ์สดเนาะแต่ถ้าเป็นวัตถุมงคลของหลวงปู่เนี่ย เอจะทำเป็นคลิปลงเป็น EP ให้พี่ๆชมกันนะคะ แล้วก็พี่ๆก็สามารถโทรมาปิดได้นะคะ รายการนี้เป็นกำไลเหล็กไหลนะคะ มียันแก้วสารพัดนึกที่เม็ดเหล็กไหลแบบนี้นะคะ อย่าดูเล็บนะคะ เล็บดำ <laughs> ให้โฟกัสไปที่เหล็กไหลกำไลหลวงปู่เนาะอย่าโฟกัสที่เล็บเอนะ <laughs> เขาจะมี รันเลขนี่ค่ะ เม็ดไหนที่ไม่มียันเขาก็จะมีรันเลขนะคะ มีรันเลขไว้ให้ ไอแสงขาวๆนี้เป็นแสงไฟนะคะ แสงไฟสะท้อน กำลังหาวิธีที่จะไม่ให้แสงไฟสะท้อนเพื่อพี่ๆจะได้ชมกันอย่างสบายตา แต่ยังไม่สามารถจัดการได้เลย แล้วก็มีตรงนี้จริงๆแล้วจะมีคำว่าสอรอนะคะ แต่นี้เลเซอร์ไม่ติดนะคะ เดี๋ยวเอเก็บ อันนี้เดี๋ยวเอเก็บไว้ใช้เองนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเอเอา ที่มี สอรอให้พี่ๆนะคะ แต่ว่าออกจากวัด 100% นะคะ ออกจากวัด 100% เป็นยางยืด เป็นยางยืดสวมข้อมือได้นะคะ เล็กใหญ่ใส่ได้หมดเลยนะคะ 350 บาทเท่านั้น 350 บาทเท่านั้น แล้วก็รายการต่อไปเป็นเหล็กไหลเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเป็นเหล็กไหลรุ่นรวย เป็นปีเสียเปลี่ยนสีนะคะเปลี่ยนสีตรงนี้ปีเสียเขาจะเปลี่ยนสีตามอุณหภูมิ เมื่อเขาสัมผัส กับตัวผู้ใส่แล้วนะคะ อุณหภูมิเขาจะค่อยๆเปลี่ยนไปนะคะ เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าไม่เปลี่ยนนี่แสดงว่าไม่ใช่ละ <laughs> ถ้าเป็นของวัดพระธาตุหมื่นหินนะคะ ปีเสียเขาจะต้องเปลี่ยนสีได้นะคะ แล้วก็ตรงนี้จะมีเลเซอร์รุ่นรวยไว้ เห็นไหมคะ รวย ตอนนี้ปีเสียเริ่มเปลี่ยนสีแล้วเห็นไหมคะ สีเขาจะเริ่มเปลี่ยนแล้ว เขาจะต้องเปลี่ยนทั้งสองตัวเลยนะคะ จะต้องเปลี่ยนสีทั้งสองตัวเลย ใครที่ได้ไปแล้วนะคะ ลองสังเกตดู เขาจะเปลี่ยนสีตามอุณหภูมิเนาะ รายการนี้แบ่งที่ 350 บาทนะคะ 350 บาทเท่านั้น รายการต่อไปเป็นเบี้ยนะคะ รายการนี้เป็นเบี้ยแก้จนนะคะเบี้ยถัก ใครจะเป็นผู้โชคดี <laughs> เพราะว่าเบี้ยสุดท้ายแล้วนะคะที่เอมีแบ่งตอนนี้นะคะ ตอนนี้เป็นเบี้ยสุดท้ายแล้วที่เอมีแบ่งนะคะเบี้ยรุ่นเบี้ยแก้จนนะคะ เบี้ยแก้จนรุ่นหลังๆมา รุ่นนี้เขาจะเป็นเบี้ย รุ่นรวยนะคะเป็นพวงกุญแจ นี่เป็นรุ่นรวยเป็นพวงกุญแจแล้วก็มีน้ำเต้าดูดซับนะคะ โดยปกติแล้วเบี้ยแก้จนนะคะเอจะเปิดอยู่ที่500บาทนะคะสำหรับไลฟ์นี้250บาทเท่านั้นนะคะ EP ที่6นะคะแล้วเป็นเบี้ยสุดท้ายแล้วใครที่กำลังมองหาอยู่นะคะ เบี้ยนี้มีหลายคนถามมาว่า เบี้ยใช้ยังไงนะคะเราสามารถเอาขึ้นคอก็ได้นะคะเบี้ยแก้จนนี้ของเอก็ใช้อยู่เนาะ เดี๋ยวเอเอาให้ชม ว่าเอเอาคล้องยังไงนี่นะคะ เอใส่เข็มกัดแล้วเอก็คล้องที่สร้อยแบบนี้ก็ได้นะคะหรือเราจะเอาเข็มกัดนี้ไปกัดที่เสื้อเรากระเป๋าเสื้อเราก็ได้นะคะพกติดตัวอยู่ตลอดเวลานะคะเอาไว้อยู่กับตัวเราเนาะแก้คุณไสยมนต์ดำแก้สิ่งที่ไม่ดีออกไปว่าง่ายๆนะคะ เมื่อสิ่งไม่ดีเข้ามาเบี้ยแก้เขาก็จะแก้ให้นะคะจากร้ายกลายเป็นดีเนาะ บางคนบอกว่าได้เบี้ยแก้จนไปยังไม่เห็นรวยเลยพี่ๆจ๋าได้เบี้ยไปแล้วต้องทำงานด้วยนะคะหลวงปู่บอกว่ามันหามันทำมันทานนะคะ <laughs> บอกเนี่ยพี่ได้เบี้ยมาตั้งนานแล้วพี่ไม่เห็นรวยสักทีเลยอ๋อพี่ทำอะไรคะ ก็ไม่มีอะไรทำมานั่งอยู่บ้านเฉยๆ <laughs> อันนี้ก็ ขำๆเนาะพี่เนาะ <laughs> แก้เครียดแก้เครียดช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีอย่าเครียดกันเลยเนาะ รายการนี้แบ่งที่250บาทนะคะยิ้มไว้โลกจะสดใสนะคะอารมณ์ดีเข้าไว้บอกตัวเองว่าวันนี้ฉันจะอารมณ์ดีทั้งวันเลยนะคะ250บาท แล้วก็เบี้ยแก้จนเบี้ยรุ่นรวยนะคะรายการนี้ก็250บาทเหมือนกัน นะคะจะได้รูปหลวงปู่ยิ้มแบบนี้ไปเลย ยิ้มรับทรัพย์กันไปเลยทีเดียวนะคะ แบ่งที่250บาทนะคะ พี่ๆท่านใดสนใจวัตถุมงคลรุ่นไหนของหลวงปู่นะคะทักไลน์มาหาเอได้เลยนะคะ ทักไลน์กันเข้ามาได้เลยเอมี รายการจะอวด <laughs> เอได้ขุนแผนรุ่นนี้มา ขุนแผนมหาเสน่ห์นะคะรวยโกดล้าน อันนี้เป็น เขาเรียกขุนแผนอะไรนะ ขุนแผนยอดขุนพลนะคะใช่ไหมเอเรียกถูกไหมอุ้ยเปลี่ยนสี อุ้ยขุนแผนยอดขุนพลขึ้นมาไฟเปลี่ยนสีพี่ นี่นะคะขุนแผนยอดขุนพล อันนี้รายการนี้แบ่งให้ชมนะคะ แบ่งให้ชมเดี๋ยวเอจะเอาไปเลี่ยมขึ้นคอ <laughs> รายการนี้แบ่งให้ชมนะคะ แบ่งปันกันชมนะคะ ค่ะวันนี้ก็ เอมีวัตถุมงคลของหลวงปู่มาอัปเดตเพียงแค่นี้เนาะใครที่สนใจก็แอดไลน์เข้ามาหาเอได้เลยนะคะ แอดไลน์กันเข้ามาได้เลย นะคะ วันนี้เอ๋เรือนทอขออนุญาตฝากคลิป EP ที่ 6 ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนอย่าเจ็บอย่าจนอย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าเขานะคะ มันหามันทำมันทาน เอ๋เรือนทอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ